สวัสดีค่ะ วันนี้พินพาทุกคนมาซีพีแรม มาทำอะไร มาเดินตลาดซีตลาดซีพีแรม อืม ตอนนี้ตกเย็นแล้วนะ ฟ้ามืดเลยค่ะ ประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้ว วิ่งสายตลาดลาดหลุมแก้วนะ ผ่านมาเจอพอดี ก็เลยเอาซะเลย แต่ด้วยความที่หน้าตลาดเลย ไม่น่าจะมีที่จอดนะคะที่จอดไม่ได้ เสียงนกแบบนกเต็มเลยอะ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จอดริมทางนี่แหละหาเอา มีเจดากอน มีเดลี่ไทย เลอแปงเหรอโอ้ แต่แต่คนนอกอ่ะจอดรถที่ไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์จอดได้เนาะเออ โอ้โห เจอน้ำนางเอกก่อนเลย อ๋อเขามีทั้งหมดสองทางค่ะ คุณก็เดินทางแรกก่อนเลย มาถึง เพื่อนนี่ขายเป็นเมี่ยงอ้วน อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะอุ้ยข้าวคลุกกะปิ ยำแซ่บค่ะขายเป็นไม้ผลไม้ถุงละยี่สิบเท่านั้นเองอ่ะอ้วนกระท้อนกระท้อนห้าสิบบาทเองเดี๋ยวซื้อหน่อยนะ ซื้อเลยได้ไหม ซื้อเลยไหมเดี๋ยวต้องไปอ้อม ฮะ หรอ เขาเป็นตลาดเล็กๆนะคะ ก็มีขายผักผักเด็ดเอง ขายปลาสดปลาทอด ขายน้ำผลไม้ แล้วก็มีขายเสื้อผ้า อุ้ยเหมือนจะยาวนะฟิลเหมือนจะยาวไปเดินเข้าไปก็ดูก่อน ใช่ มีขายห่อหมกข้าวเหนียวก็มี เมื่อกี้ก็เพิ่งซื้อข้าวเหนียวสีดำมาแล้ว เฮ้ยขายมียันเนื้อหมูเลยอ่ะ มีเนื้อไก่ด้วยอ่ะ ยาวไปขนาดไหน อ๋อขนาดยาวไปเรื่อยๆค่ะ อ๋องั้นแสดงว่าตลาดนะซีพีแรมก็จะยาวไปเรื่อยๆนี่ขายเป็นขนมปี๊บนะ เรียกอะไรวะหนมหนมหนมขวดอะวะ อ๋อ รู้สึกเป็นตลาดตอนเย็นหรือเปล่า ขายผ้า ขายผัก เฮ้ยก็แสดงว่าให้คนในแถวนี้ได้มาซื้ออ้วนผัก ผัก เขาเรียกผักอะไรเมื่อกี้เขาเรียกผักป๊อปอาย อ๋อหมดแค่นี้
ผักสราม
ข้างในเป็นร้านอาหาร แล้วก็วนแค่นี้เลยเหรออ้วน อ๋อแล้วก็มีหอพักค่ะค่ะ อ๋อใช่ อ๋อตลาดคือเป็นเหมือนทรงยาวๆมานะคะ แล้วก็มีสองซอย ตีคู่กันมา ด้านหลังๆก็จะขายเสื้อผ้าค่ะ ขายชุดชั้นใน ขายรองเท้า ขายผ้าห่ม ขายหมอน ขายของใช้ นี่ค่ะ โหฟ้ามืดมาก ตกแน่วันนี้ อันนี้ก็มีขายพวกน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้าไฮเตอร์อะไรพวกนี้นะคะ ช่วงเนี้ย ผักบุ้งสีแดงเนี่ย กำลังงามเลยค่ะ เพราะฝนตก ด้านซ้ายบินก็ด้านขวาเป็นเป็นหอพักนะ แล้วข้างล่างก็ขายของ เพราะแต่ว่าตลาดซีพีแรมคือตลาดแบบมินิมินินี่ค่ะ ขายข้าวกล่อง แค่นี้เสร็จแล้ว เราเดินแค่นี้เองเราเรากลับบ้านได้แล้ว <laughs> ก็แบบแบบคนเลิกงานแล้วอยากหาของกินง่ายๆนะคะ ไม่ได้ต้องไปเดินตลาดไหนไกลๆก็แวะมาเดินตลาดนัดซีพีแรมได้ อ่ะจบแล้ว แวะพามาดูตลาดมินิมอลตลาดของชุมชนและขององค์กรนะคะ โอ้น่ากินมาก ไป เขามีหมูย่างไส้ย่างแต่วันนี้ซื้ออย่างอื่นไปแล้วอ่ะจบแล้วครบแล้วค่ะ เอาละอ้วนเอาอะไรคะเอาอะไรไหม ไปแล้ว เดินจบแล้วแป๊บเดียวเองเนี่ยดูสิไปก่อนนะคะบ๊ายบาย